ดาวพระราหูนะครับจะทำการย้ายเรือนนะแล้วก็ย้ายเรือนในลักษณะย้ายเรือนยาวๆไม่ผิดเพี้ยนด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ปี 2566 จะย้ายเรือนไปอยู่ในเรือนของลัคนาราศีมีนจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ทีนี้นะครับก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะว่าพระราหูจะให้โทษหรือพระราหูจะให้คุณ เพราะว่าดาวพระราหูเองเนี่ยนะครับไม่ได้ให้โทษอย่างเดียวนะ พระราหูยังสามารถให้คุณในเรื่องของความโชคดีของความโชคลาภในการประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตอย่างรวดเร็วนะชีวิตสามารถพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ รวมถึงว่าถ้าดีๆอยู่เนี่ยนะมันก็จะมัวเมามืดมนนะครับมันก็จะมีดาวอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ด้วยแต่ละบุคคลนะแต่ละลัคนานะครับก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป ลองมารับชมรับฟังกันในคลิปได้นะครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยนะจะโคจรมาอยู่ในเรือนของภพกระดุมพระนะครับของเรือนชะตา กระดุมพระในเรือนนี้นะครับเป็นดาวเขาเรียกว่า พระราหูจะมาค้นทรัพย์นะครับแต่ว่าเรามาดูเอกลักษณ์ของดาวพระราหูในครั้งนี้ก่อนนะครับพระราหูในครั้งนี้เนี่ยฮะเป็นดาวตัวตนนะเป็นดาวตัวตนเลยของชาวราศีกุมทุกคนทุกท่านนะครับ พระราหูของราศีกุมมีความหมายที่ดีด้วยนะก็คือเป็นตนุลาภะถูกไหม เราเองทำอะไรเองประสบความสำเร็จได้ดีได้ด้วยตัวเองตอนนี้เนี่ยดาวพระราหูก็โคจรมาอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะกระดุมพระวินาศนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันมีคำว่าวินาศนะแฝงมาเบาๆเลยนะ กระดุมแล้วก็กระดุมพระเนี่ยครับการเงินใช่ไหมการเงินวินาศตนุรักษ์นะครับ ราหูมาอยู่ในเรือนกระดุมพระเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ถูกไหม นี่ราหูที่มาค้นทรัพย์เนี่ยนะจะมาค้นทรัพย์จากไหนได้ล่ะนะครับแหล่งที่มาที่พระราหูท่านจะมาเนี่ยก็มาจากลาภะตนุรักษ์นะครับก็คือตัวตนของตัวเรานั่นเองอะ ลาภะก็คือสิ่งที่ เราอยากหวังที่จะทำให้มันสำเร็จเกิดขึ้นนะสิ่งที่ตนุรักษ์ด้วยไงนะทำสิ่งที่ตัวตนนั้นอยากได้นะเป็นความ ไขว่คว้านะครับความสำเร็จสิ่งที่เป้าหมายนะในชะตาชีวิตนะครับอย่างเช่นว่า ชาวกุมเนี่ยนะอยากได้กระเป๋าใบหนึ่งนะครับโหราคาจัดจ้านมากนะแพงมากแต่ถ้าได้มาแล้วเนี่ยมันสุขใจนะมันสมใจนะชาวกุมเองจึงยอมเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์ไงเห็นไหมมันเกิดขึ้นจากความอยาก ของชาวกุมเองว่าต้องได้กระเป๋าใบนี้นะกลับเข้ามาให้กับชีวิตนะครับแล้วมันถึงจะมีความสุขมันถึงจะยิ้มได้เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยในการที่ดาวพระราหูมาค้นทรัพย์เนี่ยนะไม่มีใครทำให้ชาวกุมนะเสียทรัพย์ได้หรอกนะนอกจากตัวของเราเองนะครับอันนี้ก็สบายสบายไปนะ เดี๋ยวถ้า อยากได้อะไรนะครับ ถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรงแล้วก็ละเว้นไว้ก่อนไงนะอย่าเพิ่งว่า สมมติราคากระเป๋านะ1 ล้านบาท เรามีเงินอยู่ 800,000 นะ อีก 200,000 จะได้แล้วนะไปยืมเพื่อนนะไปยืมมิตรไปยืมคนนี้คนนี้มาเห็นไหมการกระทำของตัวเราเนี่ยคำว่ายืมนะคำว่าผ่อนส่งเนี่ยนะครับมันจะมีเข้ามานะครับเราก็ไม่ต้องกลัวไงเราก็ไม่เอาไงนะเงินไม่พอเราก็ไม่เอาเท่านั้นเองนะครับก็เป็นการแก้ไขนะ ว่าในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแหละนะครับให้มันกลับร้ายกลายเป็นดีให้กับชาวกลุ่มทุกคนทุกท่าน พระราหูเนี่ยนะครับยังเป็นตัวแทนนะ ของกลุ่มของเชื้อโรคเชื้อภัยนะครับ ที่จะมีเข้ามาด้วยนะบางทีเนี่ยชาวกุมเองนะครับโดนดาวพระเสาร์นะที่โคจรเข้ามาทับลักนะอันนี้ขอพูดดาวอื่นเข้ามาด้วยนะเพราะว่าดวงดวงหนึ่งนะครับใช้ดาวหลายดวงนะพูดถึงเสาร์นิดหนึ่ง เสาร์เนี่ยนะครับนะโคจรมาทับลักพระเสาร์มาจากเรือนอะไรล่ะ ก็เรือนตนุลักษ์นะครับของชาวลัคนาราศีกุมเองนะครับแล้วมาจากในเรือนของวินาศนะเห็นไหมวินาศนะของชาวกุมเองอ่ะ บางครั้งเนี่ยนะครับชาวกุมเองก็จะต้อง เจ็บป่วยนะจากการที่ร่างกายทำงานหนักนะจากการเดินทางไปที่ไกลบ่อยๆนะบางคนนั่งเครื่องไปดูกิจการการงานของตัวเองเนี่ยนะนั่งจนไม่อยากจะนั่งแล้วอ่ะนะนั่งจนหลังยอกนะกระดูกเคลื่อนกระดูกสันหลังเคลื่อนนะ นั่งบ่อยมากนะเดินทางบ่อยมากแบบนี้ไงนะครับจนทำให้ร่างกายเสียหายถูกไหมทรุดโทรมนะครับพระราหูก็จึงมาค้นทรัพย์ไงนะครับจากเห็นไหมพระราหูมาจากลาภะจากสิ่งที่เป็นหน้าที่นะที่ชาวกุมจะต้องทำให้มันสำเร็จนะเดินทางไปดูงานเดินทางไปค้าขายที่ดินอย่างเงี้ยนะครับเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะร่างกายทรุดโทรมนะเสียเงินค่ายานะครับจากดาวที่ พระราหูเนี่ยนะครับโคจรมาค้นนะในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับดังนั้นเนี่ยนะการที่ดาวพระราหูโคจรเข้ามาและดาวพระพฤหัสเนี่ยเพิ่มอีกดวงนะเพิ่มอีกดวงหนึ่งการที่ดาวพระพฤหัสนะครับโคจรอยู่ในภพสหัชชะนะครับก็จึงเป็นเหตุให้ว่าจะต้องเหมือนแบบว่าหันมาออกกำลังกายบ้างนะหันมาดูแลสุขภาพนะครับของตัวเราเองบ้างนะครับถึงว่าแม้ว่าบางทีไม่ค่อยมีเวลานะชาวกุมเนี่ยเพราะว่า ดาวมันไขว้กันนะดาวองค์พระเคราะห์องค์อื่นๆนะท่านไขว้กันก็คือว่ายังต้องมีการขัดแย้งยังต้องมีการแข่งขันนะสูงนะครับ แล้วก็ไปสู้นะเอาไปปะทะให้เกิดชัยชนะเนี่ยเห็นไหม จนร่างกายตัวเองเสื่อมโทรมนะครับเสื่อมถอยนะเดี๋ยวเงินที่หามาได้เนี่ยนะครับก็ต้องไปเสียกับค่ายาไงนะเพราะนั้นเนี่ยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินค่ายานะครับแต่ก็มันมีเกณฑ์อยู่แล้วนะเสียค่ายาดูแล รักษาตัวเราเองเนี่ยนะครับก็จะมีในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับก็เปลี่ยนเป็นว่าซื้ออาหารดีๆซื้อยาบำรุงดีๆนะครับซื้ออาหารเสริมดีๆนะมาเสริมร่างกายนะครับให้กับชาวกุมนะก็เป็นการแก้เคล็ดในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ พระราหูเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงแง่ดีนะตนุตัวตนนะมาเป็นกระดุมพระยังไงก็เขาเรียกว่าตัวเราเองทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้ดีนะจากตัวเราเองนั่นเองนะครับเช่นว่าไปทำงานไปทำกิจการการใดนะครับให้คนอื่นดูแลก็ไม่ดีเท่านะตัวเราไปดูแลเองตัวเราไปคุมงานเองอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระราหูเข้ามานะครับเขาเรียกว่าสิ่งที่ทำด้วยฝีมือนะครับด้วยไหวพริบนะครับด้วยความแปลกด้วยความคิดแปลกๆนะ ไม่เหมือนใครด้วยไอเดียที่ทันสมัยที่จะมีเข้ามานะจากดาวพระราหูเข้ามาเนี่ยส่งเสริมเกื้อหนุนนะครับมาเป็นเงินเป็นทองด้วยนะ ให้กับชาวราศีกุมไม่ใช่แค่เสียทรัพย์ค้นทรัพย์อย่างเดียวนะครับยังมาเป็นเงินเป็นทองด้วยนะให้กับตัวเรานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับชาวราศีกุมเห็นไหมมาในลักษณะแบบนี้ราหูให้ทั้งคุณนะให้ทั้งโทษนะไม่ใช่ให้โทษอย่างเดียวนะครับที่ราหูมาค้นทรัพย์บางคนกลัวเกินไปนะกังวลจนเกินไปนะครับ ดาวนะครับพอมันมีดาวพระเสาร์เข้ามานะวินาศนะ การค้านะครับการลงทุนนะครับราหูจะเป็นตัวกระตุ้นเลยนะให้เราแบบกล้านะครับคิดใหญ่คิดใหม่คิดแปลกนะครับ จนทำให้ว่ามีเกณฑ์ของ การที่จะไปขอสินเชื่อเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะเพื่อมาลงทุนธุรกิจนะครับงานใหญ่ๆนะเช่นงานก่อสร้างนะต้องทำธุรกิจเพิ่มนะครับต้องไปขอกู้สินเชื่อเพิ่มแบบนี้ไงนะครับก็เป็นตัวราหูมากระตุ้น ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับสมหวังสมใจนะครับ เราก็จะสามารถนะสร้างสิ่งก่อสร้างสร้างอสังหาเงี้ยนะครับ ออกมาขายออกมาให้เกิดประโยชน์ให้เกิดกำไรนะให้กับดวงชะตาของชาวกุมเองนะครับได้นะในหลายๆเรื่องในหลายๆประเด็นนะครับเขาเรียกว่าการได้กล้าเสียกล้าลุยเพราะเราเหนื่อยเต็มที่นะดังนั้นเนี่ยการที่ดาวพระราหูเข้ามานะครับมีองค์ประกอบของดาวดวงอื่นด้วย กุมเองจะต้องลุยนะครับในสิ่งที่จะคิดจะทำนะเต็มที่อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับเรียกว่าใช้สมองอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าใช้ไหวพริบอย่างเดียวไม่ได้แล้วต้องลงมือลุยต้องลงมือทำเองด้วยนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันก็จะเห็นผลกำไรนะครับกลับเข้ามาให้กับชาวมีนเองอ่ะทีละน้อยทีน้อยนะต้องบอกว่าทีละน้อยนะเพราะว่าพระราหูเนี่ยที่โคจรเข้ามายังเป็นดาวบาปเคราะห์ไงนะต่อให้ตัวเราเนี่ยเป็นราหูเองนะครับ ก็ได้รับโทษจากส่วนนี้ด้วยนะต้องรอไปอีกสักช่วงจังหวะหนึ่งก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยโครงการนะโครงการที่ หวังว่าได้กำไรเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงจังหวะของปี 2566 ปี 2567 อย่างเงี้ยนะจะต้องนะครับ ยอมรับนิดหนึ่งว่าอาจจะไม่ได้สมหวังสมใจนะครับ แต่ว่า มันจะมีผลในระยะยาวนะครับเพราะนั้นใครที่จะลงทุนธุรกิจและมีผลกำไรนะกลับมาในระยะยาวๆเลยนะครับตอน อีกสักช่วงปีครึ่งนับจากพระราหูย้ายเนี่ยนะ ในตอน17ตุลาแล้วนับไปอีกปีครึ่งอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าจะได้นะสมหวังสมใจแต่ถ้าหวังเลยนะลงทุนเลยได้เลยลงทุนเลยได้เลยอันนี้อาจจะผิดพลาดนะครับเกิดขึ้นได้นะ ดาวในลักษณะแบบนี้นะครับมันมีความหมายนะเรื่องของการพลาดจากตัวเราเองถูกไหม เราก็ต้องแบบมีที่ปรึกษาดีๆนะครับมีตำราดีๆ คอยให้ปรึกษาคอยให้เราไปหาคอยให้เราไปพูดจาพูดคุยเพื่อให้ชี้แนะแนวทางนะครับก็จะเป็นคนใกล้ตัวนั่นแหละนะครับคนใกล้ชิดนะ ครูบาอาจารย์ใดๆก็ตามแต่ที่เคยให้ความรู้เรามานะครับนักปราชญ์ใดๆก็ตามแต่ที่เคยชี้ช่องนะในการหาเงินหาทองหาทรัพย์นั่นแหละนะครับเราไปปรึกษาเขาให้เขาแนะแนวอย่างเดียวนะครับก็อย่า มาคิดว่า มันมีไอเดียหลายๆไอเดียไงนะมีไอเดียหลายๆไอเดียนะครับปกติกุมมาเก่งอยู่แล้วนะครับแต่การที่ดาวเดินแบบเนี้ยมันต้องหาช่องทางเพิ่มนะหาลู่ทางเพิ่มนะให้คนชี้นำให้เพื่อนชี้นำให้เพื่อนชี้แนวให้คนแนะแนวแนะนำครูบาอาจารย์แนะนำนะครับ และมันจะพลิกเนี่ยให้กลับมารวยได้เพราะครั้งเนี้ยถ้าพลาดก็พลาดด้วยตัวเราเองนะพลาดในการลงทุนมันก็จะเป็นเกิดขึ้นจากตัวเราเองนะครับแต่ถ้าหาที่พึ่งดีๆรับรองได้ว่าร่ำรวยได้นะจากการที่ดาวพระราหูนั้นโคจรเข้ามาค้นทรัพย์นะครับให้กับชาวกุมนะจะกลับกลายเป็นจากค้นทรัพย์กลายเป็นให้ทรัพย์นะเพราะมันจะซ้อนดาวอีกชั้นหนึ่งไงนะก็สามารถให้เกิดความร่ำรวยให้กับชาวราศีกุมภ์ทุกคนทุกท่านได้นั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีช่องทางในชะตาชีวิตที่โปร่งใสขึ้นมีความสุขขึ้นและร่ำรวยกันทุกๆคนทั่วหน้าตลอดในระยะเวลาที่ดาวพระราหูทำการย้ายเรือนในครั้งนี้ด้วยเทอญ